สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ก็ต้องบอกกันเลยนะคะว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับหนึ่งใครเป็นอันดับสองหรือว่าใครเป็นอันดับสามนะคะเราจะยกมาแล้วก็บอกกล่าวกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะอย่างที่สมัยเคยเกริ่นมาในช่วงคลิปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปแล้วนะว่าดวงชะตาของคุณเริ่มมีการขยับดีเริ่มมีความเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวและคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นเองค่ะในขณะนี้เวลานี้นะคะดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรและนอกจากนั้นดาวพระอังคารยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวคู่สมพลกันนะคะดีเลยทีเดียวค่ะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภได้รับความช่วยเหลือได้รับการหนุนนำผลักดันจากคนรอบข้างนั่นเองค่ะส่วนดาวจันทร์ถือเป็นดาวการเงินของคุณนะคะในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดาวจันทร์ได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะพอดิบพอดีค่ะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเข้าเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะแน่นอนเลยว่าชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินถ้าไม่ใช่จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะเป็นเงินเก่าเงินตกเบิกเงินเคลมประกันหรือว่าเงินจากการทำงานเงินจากความพยายามต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านรับทรัพย์รับโชคเฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ